สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน ปี 2567 นั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่ 1 เมษาไปจนถึงวันที่ 15 เมษาโดยประมาณนะคะ ซึ่งเราก็จะจัดทำคลิปวิดีโอคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนและปักหลังของเดือนไว้ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเป็นประจำในทุกๆเดือนนะคะ อยากจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ได้ฟังคลิปวิดีโอนี้นำคำพยากรณ์นี้ไปปรับใช้ในชีวิตของคุณได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวค่ะ และดาวพระอังคารในขณะนี้ก็โคจรอยู่ร่วมกันกับดาวพระเสาร์ในระยะปักแรกของเดือนเมษายนนี้ คุณอาจจะมีความร้อนใจ อารมณ์โมโหโทโสง่าย มีความหงุดหงิดง่าย เนื่องจากดาวพระอังคารที่ร่วมกันกับดาวพระเสาร์นี้ถือเป็นดาวคู่อริ คู่ศัตรูคู่แตกหัก แล้วก็เป็นดาวธาตุไฟทั้งคู่ อารมณ์ร้อนอารมณ์รุนแรงมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเราจะมองในแง่มุมที่ดีนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิก มีพลัง มีความเข้มแข็ง มีเรี่ยวแรง มีการทำสิ่งต่างๆได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวค่ะ ดาวการเงินคือดาวพระพฤหัสบดี ก็มีการโคจรดีด้วย มีเรื่องของการเดินเสิร์ชเดินเร็วเข้ามา ดาวพระพฤหัสบดีก็จะเกื้อกูลในเรื่องของการเงินการทองให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก และไม่พอเท่านั้นนะคะ ในระยะปักแรกของเดือนเมษายน ปี 2567 คุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของมิตรสหาย เพราะดาวพระพฤหัสบดีโคจรมาร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ อาทิตย์เป็นมิตรกับครู มิตรสหายกัลยาณมิตรคนรอบข้าง ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง จะเกื้อกูลส่งเสริมผลักดันตัวคุณดีมากๆ หากคุณเจอปัญหาติดขัดในเรื่องใด เขาจะไม่ปล่อยให้คุณโดดเดี่ยวค่ะจะเข้ามาช่วยแก้ไขแนะนำวิธีต่างๆ ช่วยคุณหาทางออกนะคะ หรือช่วยเป็นไม้เป็นมือเลยก็ได้ ดังนั้นดวงชะตาในระยะปักแรกของเดือนเมษายนสมัยมองว่ายังมีเรื่องราวที่ดีมากมายเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของการทำงานนะคะ ในช่วงปักแรกของเดือนเมษายนนี้จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาค่ะ บางคนได้ทำงานมากกว่า1งาน แล้วคุณก็ทำได้ดีแล้วงานนั้นๆน่ะก็จะให้ผลตอบแทนต่อชาวลัคนาราศีพิจิกดีมาก ในระยะนี้ถือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะคะ คำพูดคำจาการวางเนื้อวางตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกล้วนแล้วแต่จะส่งผลดีต่อตัวคุณทุกด้านเลย ไม่ว่าคุณจะคุยงานกับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างาน ผู้บังคับบัญชา หรือแม้แต่คุยงานกับเพื่อนร่วมงาน คุยงานกับลูกน้องบริวาร ลูกค้า Connection dealer ต่างๆ หุ้นส่วนต่างๆ หากคุณวางตัวดี พูดจาดี คนรอบข้างพร้อม support คุณค่ะ เพราะฉะนั้นการวางเนื้อวางตัวเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ แล้วในระยะนี้มันมีเสน่ห์จริงๆ ใครๆก็อยากร่วมงานกับคุณ ดึงดูดมากๆ โดยเฉพาะคนที่ทำการค้าการขายทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ พยายามใช้เสน่ห์ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ หากคุณมีหน้าร้าน อย่าให้ลูกน้องขายเองฝ่ายเดียวค่ะ คุณเดินไปพบปะกับลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านของคุณเลย คุยเจรจาเองปิดการขายเอง ก็จะส่งเสริมดีมากๆ เขาก็จะชื่นชมคุณ แล้วก็มีลักษณะของการบอกปากต่อปากนะคะ ว่าร้านนี้บริการดีเจ้าของใจดีอะไรก็ว่ากันไปนะคะ พูดจาดีอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเพื่อให้คุณมองเห็นภาพง่ายๆนะคะ ลำดับต่อมาค่ะในระยะเดือนเมษายนปี 2567 นี้ จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีโอกาสดีๆเข้ามา บางคนได้รับรางวัล ได้รับคำชม หรือได้รับโอกาสทอง โอกาสใหญ่ หรือได้รับเงินโบนัส คือมันจะมีเรื่องของการเฉลิมฉลองเข้ามาในช่วงเดือนเมษายนนี้ นะคะ เฉลิมฉลองในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงเพียงอย่างเดียวว่ามันเป็นคำชมจากหัวหน้างานมันเกี่ยวข้องกับการงานโดยตรงหรือลูกค้าชื่นชมคุณมา หรือลูกค้าพอใจในสินค้าที่คุณนำมาส่งให้ หรือการบริการของคุณมันเป็นที่ประทับใจ อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคำชมเข้ามานะคะ ได้รับโอกาสดีๆเข้ามา โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนเมษายนนะ และชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่เก่ง เป็นคนเรียนรู้ไว เพราะฉะนั้นระยะนี้เวลาที่คุณเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คุณจะเรียนรู้ได้เร็วมาก ต่อยอดงานได้เร็วมาก แล้วมีการวางแผนจัดการงานต่างๆได้อย่างดีได้อย่างลงตัว ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ คุณจะคาดการณ์สิ่งต่างๆได้อย่างแม่นยำ มีโอกาสใหญ่ๆเข้ามา ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดิน หรือแม้แต่คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเฟอร์นิเจอร์นะคะการขายเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์ที่มันเป็นของชิ้นใหญ่ๆ หรือของที่มันมีมูลค่ามีราคาจะทำได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ ในระยะนี้ บางคนได้รับโปรเจกต์งานที่มันเป็นโปรเจกต์มูลค่าใหญ่ๆเลยก็ได้ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ ช่วงนี้ปัญหาของคุณอย่างเดียวเลยคือ ความไม่สม่ำเสมอค่ะ ดวงชะตาของคุณเข้มแข็งมาก แต่ปัญหาความไม่สม่ำเสมอเรื่องของความขี้เกียจ ความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนี่แหละที่มันจะมาเป็นอุปสรรคต่อตัวคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องพยายามจัดการตรงนี้ให้ได้นะคะ ต้องเอาความสม่ำเสมอเข้ามาใช้ในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามนะ ตัดเรื่องของความขี้เกียจออกไปให้เรามีวินัยในตัวเราเอง แล้วเราจะจัดการเรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดี และสิ่งต่อมาที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องพึงระมัดระวังคือการทำงานร่วมกับคนอายุน้อย ลูกน้องบริวาร นะคะ ที่คุณทำงานด้วยเนี่ยอาจจะมีปัญหากับคุณ แข็งข้อถกเถียงหรือทำงานไม่ได้ดั่งใจ หรืออาจจะมีการคดโกงในเรื่องของเงินเงินทองทอง นะคะหรือเขาอาจจะออกจากงานกระทันหัน หรือเขาอาจจะมีเกณฑ์ที่เขาทำงานผิดพลาดแล้วคุณต้องเข้าไปแก้ไข ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกใจเย็นๆนะคะ แก้ไขปัญหาทุกอย่างด้วยความมีสติ ด้วยความรอบคอบ เชื่อว่าชาวพิจิกจะจัดการงานได้อย่างดี อย่าลืมเอาเสน่ห์ของตัวคุณมาใช้ในการแก้ไขปัญหานะเสน่ห์ตรงนี้คือคำพูดคำจาการวางเนื้อวางตัว อย่าเป็นไปในลักษณะของคนโมโหร้ายอารมณ์ร้อน อย่าก้าวร้าว ขอให้คุณใจเย็น ขอให้คุณนิ่ง นิ่งให้มากเลยนะคะ นิ่งให้มาก แล้วปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายได้เร็วมาก ถ้าคุณยิ่งตีโพยตีพายนะคะ ปัญหามันจะยิ่งลุกลามแล้วมันไม่จบไม่สิ้นสักทีนะ ในแง่มุมของการเงินการทองค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะเป็นจังหวะที่คุณหาเงินได้เยอะนะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินจากความรู้ความสามารถของคุณ ได้เงินจากการทำงาน มีเงินก้อนโตเข้ามา หรือมีข่าวดีเกี่ยวกับด้านการเงินการทองเกิดขึ้น อาจจะได้เงินโบนัสเงินพิเศษ หรือเงินด้วยความเสน่หาก็ได้ แต่มันจะเป็นจังหวะที่คุณพึ่งพาคนอื่นค่อนข้างยากนะคะ จะต้องพึ่งพาตัวเอง ชาวลัคนาราศีพิจิก อย่าเร่งตัวเองมากจนเกินไป แม้ว่าต้องพึ่งพาตัวเอง แม้ว่าจะไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการทอง ก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณจะรับมือได้ในที่สุด ไม่ต้องกังวลนะคะ และชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเข้ามา คือ บางคนได้ปรับขั้นปรับตำแหน่งได้ปรับเงินเดือน ได้โบนัสได้เงินพิเศษนะคะ หรือว่าลูกค้าเอาของมาให้หัวหน้างานพาไปทานข้าวได้ลาภปากได้อาหารอร่อยได้ของใหม่ๆเข้ามาในบ้าน จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีเรื่องของความโชคดีทางด้านการเงินการทองเข้ามาไม่มากก็น้อยบางคนได้น้อยบางคนได้มากแต่จะมีเข้ามาอย่างแน่นอนในระยะปักแรกของเดือนเมษายนนี้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาแล้วก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนด้วยนะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง เรื่องของคนที่จะเข้ามาจ้องเอาผลประโยชน์บางอย่างจากคุณ นะคะ อย่างเช่นบางคนกินแรงเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของเวลา เอารัดเอาเปรียบในเรื่องของแรง หรือเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของเงินเลยก็ได้ ก็ต้องระมัดระวังคนเหล่านี้ให้ดีนะ เรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ ระมัดระวังการเจ็บไข้ไม่สบายค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็อาจจะเป็นคนใกล้ตัว อย่างเช่นคู่รักคนรัก พี่น้องคนในครอบครัว ชาวพิจิกบางคนอาจจะมีขั้นผ่าตัดด้วยนะคะ แต่เป็นการผ่าตัดเล็กนะ ไม่ได้ใหญ่โตอะไร อาจจะมีระยะของการพักฟื้นนะคะ ต้องพักผ่อน ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องใจเย็นๆนะ ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ คุณจะได้เจอกับหมอดีหมอเก่งนะคะ ดาวพระพฤหัสกำลังจะมุ่งโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภมาอยู่ในภพเรือนที่ดีของดวงชะตา ได้ตำแหน่งเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ เชื่อว่าใครที่มีโรคประจำตัวหรืออยู่ในช่วงของความเครียดในเรื่องของสุขภาพ คุณจะเจอทางออกที่ดีมากๆ ได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องและแม่นยำ เจอกับหมอดีหมอเก่ง เจอกับยาที่มันถูกกับร่างกายของคุณมากขึ้นลักษณะนี้ด้วยค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก สมัยมองว่าดาวหลายดวงยังเกื้อกูลดวงชะตาดีมากๆ ความเข้มแข็งบังเกิดขึ้นแก่ตัวคุณ คุณจะมีไฟมีพลังมากยิ่งขึ้น และชาวพิจิกท่านใดที่ผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป ชาวลัคนาราศีพิจิกจะขอน้อมรับพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง จะขอน้อมรับพลังงานดีๆจากบุญกุศลที่คุณเคยทำมา ส่งเสริมเกื้อกูลผลักดัน ให้ดวงชะตาของคุณประสบพบเจอแต่ความสำเร็จ ร่ำรวยรุ่งเรืองและรุ่งโรจน์ค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ